สวัสดีครับ เช่นเคยนะครับคุณดูไม่ง้อน้ำมันวันนี้จะมาทำคากิผัดกะปิไม่ใช่น้ำมันอ่ะใส่น้ำลงไปก่อน เครื่องแกงเครื่องพริกผมจะมี ตะไคร้ กระเทียมหอมแดง ใบมะกรูดขมิ้นชัน เม็ดพริกไทยสดพริก ใบมะกรูด เอาไปโขลก โขลกพอหยาบแล้วก็ใส่กะปิลงไปด้วยแล้วไปโขลกรวมกัน เจียวให้มันหอมก่อน พอเครื่องแกงเริ่มหอมก็ผมจะเอาขาหมู หรือคากิเนาะเอาไปต้มให้มันเปื่อยก่อน ต้องผัดให้มันเข้ากัน แล้วผมก็ใส่ใบยี่หร่า ฉีกลงไป สุดท้ายก็เอาชะอมใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ซอสหอยนางรมลงไป ซอสฝาเขียวนิดเดียวพอเพราะมันมีใส่กะปิอยู่แล้ว โอเคครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เช่นเคยฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ